สวัสดียามเช้าครับ สวัสดีเช้าวันที่ ยี่สิบห้า เดือน สิบเอ็ด หกแปด วันอังคารนะมื้อนี้ ขวดน้ำบังคอย ออกกำลังกายกันครับ เล่นลูกกลิ้งนะ เล่นลูกกลิ้ง มันอันนี้โทษบ่ สิบ่เห็นไป <coughs> ก้อนหินหน่อย <coughs> หนึ่ง สอง สาม มันนั่นเนินบ่ซ้ำกัน สี่โอเคแล้ว <coughs> หก เจ็ด แปด เมื่อกี้ไปวิ่งมา เก้า วิ่งสี่รอบ ย่างรอบหนึ่ง สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบโอ้ย เมื่อยอยู่ <laughs> อย่าพาเขาเมื่อยเด้อ มันสิมีแรงดันเนาะ แรงดันเฮ็ดให้เราอัน มีกล้ามท้องไหม ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ออกกำลังกายเรื่อยๆ ห้าเจ็ดเดี๋ยวกล้ามมันก็มาเองครับห้าแปด ห้าเก้า หกสิบ เจ้าก็เสียดคอนเทนต์อย่างหกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ก็เลยเฮ็ดคอนเทนต์ออกกำลังกายหกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า จริงๆมันต้องแซ่ไปยังสิเด้เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เมื่อย แปดสิบ แปดหนึ่ง ต้องข้างมาจะเก้าแปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้า เก้าสิบ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม ห้า เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า หนึ่งร้อยโอ้ย เมื่อย เมื่อย อย่าว่าบ่เมื่อยเด้อ โอ้ยหงายหลัง หงายหลัง เล่นนั่น สปริงต่อ สปริงเสริมสร้างกล้ามเนื้อเนาะ หรือบางคนก็สิเอิ้นสปริงมือหัก จริงๆต้องใส่ถุงมือเด้ เพราะว่าเล่นเรื่อยๆอัน มือด้านเด้อพี่น้อง เล่นบ่อยๆมือมันก็สิด้านเพราะว่ามันเสียดสีเนาะอันนี้ เนี่ย เสียดสีเรื่อยๆมือมันก็ด้าน อาคลิปนี้ก็พอแค่นี้ละครับพี่น้องพอกันใหม่มื้อหน้าเนาะครับ สวัสดีครับ ขอจบคลิปวันอังคารวันที่ วันที่เท่าไหร่ ยี่สิบห้าเดือนสิบเอ็ดหกแปดแค่นี้เนาะบ๊ายบาย